ท่านผู้ชมคะดิฉันแวะมาที่ พี ที ที Station สุขสวัสดิ์ขาออกค่ะขับรถมาจะมาดื่มกาแฟนะคะแต่ว่าตอนจอดรถเนี่ยมันรู้สึกเหมือนล้อรถเนี่ยมันไปสัมผัสอะไรนุ่มๆนะคะมันคืออะไรขอดูนิดนึงนะคะ หน้าตาไม่เหมือนแท่งปูนที่เคยจอดรถมันคืออะไรนะคะนี่แหละค่ะวันนี้นัดหมายคุยกันเรื่องเจ้าที่กั้นล้อนี้แหละค่ะกับเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะก็คือรองกรรมการผู้จัดการบริษัท เอส เค Polymer คุณชยุทธคุณชยุทธคะมันคืออะไรคะ
อันนี้คือยางกั้นล้อที่ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับทาง โอ อาร์ ครับ
ทำมาจากอะไร
ยางพาราเป็นส่วนประกอบหลัก แล้วก็มีพลาสติกครอบไว้เพื่อความแข็งแรงที่เพิ่มเติม
คือที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นที่กั้นล้อรถเนี่ยมันจะเป็นแท่งปูน
ใช่ถูกต้อง
แล้วที่มาของเจ้ายางพารากั้นล้อเนี่ยมันคืออะไรคะ
เป็นการสนับสนุนจากโครงการเพิ่มมูลค่ายางพาราไทยของทาง โอ อาร์ ครับ ร่วมกับทางบริษัท เอส เค Polymer ก็จัดให้มีการแปรรูป รัฐบาลเนี่ยมีการสนับสนุนให้มีการใช้ยางพาราในประเทศ ทดแทนการประกันราคายางนะครับ เพราะการประกันราคายางเนี่ยไม่ได้เป็นการเพิ่มมูลค่าสนับสนุนให้เกิดการใช้ในประเทศอย่างแท้จริง
แล้วโครงการนี้เนี่ยกี่ฝ่ายคะที่ร่วมมือกัน
โอ อาร์ คือผู้ใช้นะครับ เอส เค Polymer เราเนี่ยเป็นผู้ออกแบบและผลิต พอหลังจากที่เราผลิตต้นแบบออกมาเสร็จแล้วเนี่ยส่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ยให้สหกรณ์กองทุนสวนยางโสตประชาเป็นผู้ผลิตให้ เราก็มีการแปรรูปที่สหกรณ์และสหกรณ์เหล่านี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนเครื่องจักรจากการยางแห่งประเทศไทย แล้วก็รวมถึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้การสนับสนุนทำให้สหกรณ์เนี่ยมีความแข็งแกร่ง สหกรณ์หลาย ๆ ที่ทั่วไปเนี่ยเขาไม่มีโน้ตฮาวในการผลิต บริษัทเราก็เข้าไปให้ทุกอย่างกับกระบวนการของเขา
คือ เอส เค Polymer เนี่ยออกแบบแล้วก็ให้โน้ตฮาวให้ความรู้กับทางสหกรณ์สวนยาง
ใช่ครับ
เพื่อที่จะผลิตเจ้าแท่งยางนี้แหละมาส่งที่ เอส เค Polymer
ครับ โดยที่มีทางบริษัท ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยเป็นผู้สนับสนุนตัวพลาสติกสีเหลือง จะเห็นชัดเจนเวลากลางคืน
เวลาที่ล้อรถยนต์เนี่ยมาสัมผัสมันก็จะให้ความรู้สึกนุ่มนวล
นุ่มนวลครับ มันมีความปลอดภัย เพราะปกติที่ผลิตจากแท่งปูนเนี่ยมันก็จะมีการแตกหัก ก็อาจจะทำลายตัวหน้ายาง
ราคาเพราะราคาจะเป็นตัวตัดสินว่าเอ๊ะจะเปลี่ยนมาใช้ยางพาราดีไหม
ไม่แพงเลยครับ ราคาเนี่ยจะใกล้เคียงกับปูนซีเมนต์มาก แต่ว่าใช้งานจากยางพาราเนี่ยจะมีความปลอดภัยสูงกว่าเยอะครับ
แบบนี้เนี่ยถ้าหน่วยราชการรัฐวิสาหกิจหรือว่าภาคเอกชนต่างๆเนี่ย
ครับ
หันมาใช้เจ้ายางกั้นล้อที่เป็นจากยางพาราเนี่ยมันก็จะช่วยเหลือเกษตรกรได้เยอะเลย
อย่างมากเลยครับ ถ้าเปลี่ยนจากปูนซีเมนต์มาใช้ยางตัวนี้เนี่ยจะมีการบริโภคยางถึง สองหมื่น ตันต่อปี
สองหมื่น ตันต่อปี
ครับ
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าได้รับความนิยมหรือว่ามีความต้องการใช้ มากน้อยแค่ไหน แต่เป้าหมายหลักก็คือว่าต้องการสร้างความต้องการใช้ยางพารานะคะ มาเป็นวัตถุดิบในการผลิตยางกั้นล้อนั่นเอง
ใช่ครับ
ช่วยเหลือชาวสวนยาง
ถูกต้องครับประโยชน์ของมันก็คือมีการจ้างงานกระจายความเจริญสู่ต่างจังหวัด
ท่านผู้ชมคะ เป็นโครงการดีๆที่น่าส่งเสริมนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ชาวสวนยางพารานะคะ ก็จะมีมูลค่าเพิ่ม วันนี้ขอบคุณมากเลยที่แนะนำให้รู้จักกันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ